เดี๋ยวไม่อันนี้มันเตี้ย
ครับ
เสียงมันจะไม่เข้าเลย
ผมเนี่ยเรา
ไม่ไม่ไม่อันนี้มันเตี้ย ตัวปัญหาเลยนะ เอ็ม จี เนี่ยเรา โหฟังไม่ไหว
โย่
โอเคค่ะไปนะสามสองหนึ่งค่ะเดี๋ยวให้แนะนำตัวแล้วก็แนะนำ character ใหม่อีกรอบหนึ่ง
สวัสดีครับ ชื่อเฟิร์สครับธรรมรัตน์จันงามครับรับบทเป็นพีคครับ ในเรื่องก็เป็นแก๊งสโมปีสี่ครับ แล้วก็เป็นคอยคอยคอยแบบชงเพื่อนๆ คอยแซวเพื่อนๆคอยจับตาทุกคู่เลยครับครับ
ครับปอเช่ธนาธรเจริญรัตนาพรนะครับ รับบทเป็นวีครับ ก็วีเป็นนักวิ่งอยู่ปีสองนะครับ อยู่ทีมเดียวกับพี่พีทแล้วก็พี่โดมครับผม
เอ่อสวัสดีครับ ชื่อคริสสกริตวิกแลนด์ครับ ผมได้รับบทเป็นโดมครับ เป็นนักศึกษาปีสี่ในแก๊งสโมแล้วก็เป็นประธานวิ่งครับ
สวัสดีครับ เต้ชัยพัฒน์ครับ รับบทเป็นทัพฟ้าครับเราเป็นนายกสโมปีสี่ครับผม
สวัสดีครับผมเสือครับกฤษณพงศ์ครับ รับบทเป็นพรครับ นักบาสปีหนึ่งครับ ไฟแรงด้วยครับ นักบาสเก่งมาก
สวัสดีครับจำคานาครับ รับบทเป็นอ้ายปีสี่ครับผมอยู่แก๊งสโมงเหมือนกันครับ
สวัสดีครับ ผมบูมฐานัทจิรรัชกิจนะครับ รับบทเป็นน้องแสนปีหนึ่งเป็นนักฟุตบอลครับ
เดี๋ยวให้แต่ละคู่เล่าเรื่องราวของตัวเอง
อ่าอย่างคู่ทัพฟ้ากับพรก็จะเป็นมุมมองมุมมองความรักที่คอย support กัน
support กันนะใช่
เหมือนเราสองคนรู้จักกันตั้งแต่เด็กครับ แล้วก็มีจุดหมายที่คล้ายๆกัน
ใช่ครับผม
เราก็ช่วยกัน support เพื่อให้ทั้งสองคนไปถึงจุดหมายเดียวกันครับ
อ่าใช่แล้วก็พี่ท้าฟ้าเนี่ยจะเป็นไอดอลในการเล่นบาสของ น้องพรครับผม
แล้วก็จะมีเหตุการณ์ต่างๆ ที่เข้ามาทำให้เกิด อย่างนู้นอย่างนี้ก็ต้องติดตามกันครับ
จนผมเล่นบาสเก่งกว่า
เฮ้ย แอร์ดังเลยเสือ
ครับผม บุ้งก็เป็นคู่สองกับพี่จำนะครับ ก็ คู่แรกก็เก่าๆนะครับ มันน้ำเน่าเกินไปก็มามีความสุขกับคู่เราดีกว่า
ครับคู่เราก็เป็นเหมือนกับแนวคนสองคนที่ เหมือนกับใช้ชีวิตกันมาคนละแบบ แล้วพอเหมือนกับคนนึงอาจจะไม่ชอบเขาตั้งแต่แรกแต่อีกคนนึงแบบแอบชอบเขามา ครับผมมันก็เลยเหมือนกับ ต้องคอยตามตื้อกันจนแบบฝ่ายหนึ่งเปิดใจครับผม
บอกหมดเลยบอกหมด
โอเคครับ
คู่นี้บ้างคู่นี้บ้าง
ผมกลัว spoil
ครับคู่นี้ก็จะเอ่อเป็นคนที่อยู่ทีมเดียวกันนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยสนิทกันเท่าไหร่ แต่มันก็จะมีเรื่องที่เกิดขึ้นมาทำให้เรา เอ่อสนิทกันต้องมาอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็จะมีดราม่าอะไรนิดหน่อยในเรื่องครับ
ไม่มีอะไรจะพูดไหม
ผมก็ ไม่มีอะไรครับผมเป็นคนเหงาครับไม่มีคู่ครับอิจฉาเพื่อนๆครับ สามคู่ครับ
ไม่มีคู่เราทำหน้าที่อะไรในเรื่อง
ไม่ใช่หรอ
เป็นมือชงให้คู่นี้ครับ แล้วก็แซวๆทุกคู่เลยครับ
ก็คือเป็น support
เป็นตัวแซวครับเป็นตัวแซว
ใช่ครับ
เดี๋ยวอยากให้เล่าถึงเรื่องเวิร์กช็อปบ้างเราผ่านการเวิร์กช็อปมาแล้ว เป็นยังไงบ้างประสบการณ์การเวิร์กช็อปของเราแต่ละคู่
อ่า
อ่าส่วนมากจะเป็นเวิร์กช็อปรวมนะครับตอนนี้เวิร์กช็อปแยกคู่ยังไม่ได้ทำครับกำลังจะทำอีกไม่นานครับ
ใช่ครับ
แล้วเราสนิทกันมากขึ้นบ้างไหมคะเวลาเจอ
ก็ครั้งแรกๆเราก็เก่งเนาะเก่งกันหมดเลย ก็ไม่ค่อยมีใครคุยกันแต่ว่าพอหลังๆเนี่ยก็เริ่มเห็นท่าแท้ของแต่ละคนแล้วครับ ก็
จริงครับ
กล้าคุยกันมากขึ้นโดยเฉพาะบูมนะครับ
เป็นคนดีครับ
โอเคครับให้บูมพูดเอง ให้บูมพูดเอง
อยากเล่าอะไรเพิ่มเติมไหม
อ่าพูดถึงเรื่องบทดีกว่า
ครับ
ตอนเวิร์กช็อปแล้วพวกเราได้อ่านบทกันไปแล้วเรารู้สึกว่ามันสนุกมาก สนุกมากแบบสนุกมากจริง ๆ ครับผมจนแบบอยากให้ทุกคนติดตามอะเพราะมันแบบมันสนุกมากครับทุกคน
แพ้เลย เราเล่นเหมือนแรกเลยนะ
เหมือนเลย
จำคอนเซ็ปต์
อย่างซีรีส์เรื่องเนี้ยเราได้บทมาจาก หนังสือถูกไหมเรามีแฟนนิยายอยู่ แฟนนิยายก็คงคาดหวังกับการแสดงของพวกเราแหละเรากดดันไหมเวลาแบบมีแฟนนิยายมาคาดหวัง
อ่าเรียกว่าเป็นใช้เป็นแรงผลักดันดีกว่าครับ ก็ จะทำให้เรามีความพยายามมากขึ้น แล้วก็ตั้งใจมากขึ้นครับ ก็ พวกเราก็จะเต็มที่ครับผม
ใช่ครับถามว่ากดดันไหมจริงๆมันก็มีกดดัน
ก็มีอยู่แล้วแหละครับ
ครับ แต่ว่าพอเราแบบเราลองได้แบบได้ทำมันจริงๆเราเราเราแบบทำเราทำเต็มที่แล้วอ่ะความกดดันมันจะแบบค่อยๆหายไปอะถ้าแบบเพราะเราคิดว่าเราทำเต็มที่แล้วครับครับ
อย่างเราเวิร์กช็อปแล้วเราได้อ่านนิยายกันบ้างหรือยัง
อ่านส่วนหนึ่ง
อ่านไปส่วนหนึ่งครับ
ดีกว่า
ดีกว่าเพราะว่ายังไม่ได้อ่านทั้งหมดครับ
เพราะแบบ ใช่ครับ
คิดว่าเรื่องเนี้ยค่ะ มีอะไรที่ทำให้แฟนคลับต้องติดตามเราบ้าง
ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องมุมมองความรักของแต่ละคู่ที่แตกต่างกันครับ เพราะว่า คู่นี้ก็จะเป็นอีกรูปในรูปแบบหนึ่งแล้วอีกคู่คู่นี้ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งครับ ก็มันจะไม่ซ้ำๆกันนะครับ ก็มีความสนุกให้ได้ติดตามครับ
อย่างเรื่องเนี้ยมันเป็นเกี่ยวกับกีฬาใช่ไหมคะ เราได้เล่นกีฬากันจริงๆใช่ไหม
เล่นจริงๆ
ต้องเล่นครับเล่นจริง ๆ ครับ
อ่าแล้วปกติเล่นกีฬากันอยู่แล้วหรือเปล่า
เล่นอยู่แล้วครับตัวผมเล่นอยู่แล้วครับ
แต่ ถ่าย
แต่ไม่ค่อยตรงกับ
ไม่ค่อยตรง
ที่ถ่ายเท่าไหร่ครับ
อ่าอย่างอย่างผมกับพี่เต้ที่เล่นบาสใช่ไหมครับ ก็ต้องไปเวิร์กช็อปบาสเพิ่มใช่ครับ เพราะว่าพวกเรา
ถนัดบอล
ถนัดบอลมากกว่า
ส่วนบูมที่ถนัดบาสมากกว่า ต้องเล่นบอลครับ
ใช่ครับ
อย่างนี้เราก็ต้องมีการไปฝึกซ้อมมาก
มีครับ
ใช่ไหมคะ
มีครับผม
ใช่ครับ
อย่าง character ค่ะในละครกับตัวจริงอย่างเงี้ยค่ะ มีใครที่คิดว่า character ตรงกับเราบ้าง
ผมว่าจำน่าตรงนะครับ
จำสองคนเนี้ย
จำบูม
เพราะว่าอย่างในเรื่องอะผมจะเป็นคนเงียบๆรักสันโดษซึ่งแบบในชีวิตจริงผมก็จะเป็นแนวนี้อยู่แล้ว แล้วก็เหมือนกับชอบพวกอ่านหนังสือชอบ ชอบเหมือนกับอยู่ตัวคนเดียวมากกว่าครับแล้วก็ไม่ชอบอะไรที่มันวุ่นวายเท่าไหร่ครับผมก็เลยจะคล้ายๆกัน
ครับของผมก็จะชอบความวุ่นวายครับ ชอบกวนคนอื่นเขาไปทั่วอะไรประมาณนี้คนพูดมากปากไวครับผม ส่วนก็ตรง character มากพอสมควรครับ
แล้วคนอื่นที่ไม่ตรงเรามีการทำการบ้านยังไงบ้างคะ
จริงๆของผมมันก็ตรงในส่วนหนึ่งครับมีแค่บางส่วนเท่านั้นที่อาจจะไม่ตรง แต่จริงๆก็ก็ตรงนะผมว่า
ตรงแต่ว่าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ตรงแต่ไม่
อาจจะแบบหกสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ครับ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้มีอะไรจะพูดเพิ่มเติมไหมเงียบเลย
อ่าครับก็ character ผมก็ตรงอยู่ครับ แต่ว่าที่เหลือที่ไม่ตรงก็ไปแบบไปซ้อมให้ดีขึ้นตอนเรียนเวิร์กช็อปอะครับ
ครับ ก็เหมือนคริสเลยครับ
ครับในส่วนที่ไม่ตรงเราก็ได้มีการอ่านบท แล้วก็พี่ๆก็คอยช่วยเหลือ แล้วก็มีการเวิร์กช็อปแล้วทำให้ได้ดีขึ้นครับ
อย่างเราเนี่ยค่ะ ได้เข้ามาร่วมในซีรีส์เรื่องนี้กันได้ยังไงอะคะ
แล้วก็
ผ่านกัน
ผ่านการ casting มาหมดเลยครับ
ก็คือเขาเลือก casting กันมาใหม่เราเข้าไป
ใช่
casting เราก็ได้กันมา
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
มีอะไรไหมคะ
มีเอ่อแล้วซีรีส์ของเราเนี่ยจะไม่ได้ไปฉายในช่องวันก็คือเป็นช่องใหญ่เลยแหละเราคาดหวังกับผลกระแสตอบรับยังไงกับการที่เราได้ไปฉายในช่องใหญ่
ตื่นเต้นนะ
ก็ตื่นเต้นกันครับผม
แล้วก็กดดันด้วยนะเพราะเหมือนกับก็
ใช่ครับ
เพราะว่าเป็นช่องใหญ่อะครับรู้สึกกดดัน
แล้วเราก็รู้สึกเป็นเกียรติด้วย
ครับผม
ใช่ครับเป็นเกียรติมากๆเลยที่ได้ไป เพราะเราแบบเราเป็นเด็กธรรมดาเราแบบเฮ้ยเราก็ดูช่องนี้ปกติ แต่ว่าแบบวันนี้เราได้ไปอยู่ในนั้น
เราได้อยู่ในนั้น
ใช่เรารู้สึกตื่นเต้นนะเป็นไม่รู้อะ
อ่ะสุดท้ายแล้วให้ฝากซีรีส์ให้แฟนๆติดตามแล้วก็ช่องทางการติดต่อแล้วก็ขอไอจีทุกคน
ก็ฝากซีรีส์เรื่อง You Are My Sky จุดหมายคือท้องฟ้าด้วยนะครับ ก็รับรองว่ามีหลากหลายมุมมองความรักให้ได้ดูกันครับ ก็จะสนุกไปคนละแบบครับในแต่ละคู่ก็ฝากด้วยครับ
ฝากด้วยนะ
ออกอากาศช่องไหนบอกเลยค่ะ
ครับ
ออกอากาศช่อง
ช่องวัน
ออกอากาศทางช่องวันครับผม อย่าลืมติดตามกันนะครับฝากด้วยนะครับ
ครับขอไอจี
ไอจี